ที่นี่ซอยตลาดโรงสีเก่านะครับ ทางเข้า ซอยทางเข้าวัดบางสมัครนะครับ ตอนนี้มาเดินตลาดครับ ถนนคนเดิน หรือตลาดศิรารมณ์นี่แหละครับ เดินมาดูผลไม้ก่อนนะครับ หาของกินก่อนนะเพื่อนๆ เนี่ยชวนเพื่อนๆมาหาของกิน ใครอยู่แถวนี้ก็ แวะเวียนมาตลาดนี้ได้นะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ของจะไม่เยอะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยของจะเยอะมาก แล้วตลาดนี้ผมว่าเขาขายของดีนะ และกับข้าว ส่วนใหญ่ใช้ได้ครับ ซื้อมาแบบสี่ห้าอย่างนี่อ๋อไม่ค่อยผิดหวังครับ เราก็ไม่ได้ชินไม่ได้เดินนานๆแวะมาทีนะ ตรงนี้ซื้อกับข้าวไปกับข้าวอร่อยใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับมากแต่ทุกอย่างกินได้นะครับ เพื่อนๆว่างๆก็แวะมานะครับ